สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวพ่อเอนะครับวันนี้มีเมนูน้ำพริกกากหมูมาแนะนำนะครับไม่ว่าเราจะทำทานเองหรือว่าเราจะทำเป็นอาชีพเสริมไว้สำหรับขายก็ เหมาะมากๆเลยนะครับวิธีทำก็ไม่ยุ่งยากนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและเครื่องปรุงกันเลยครับ ก็จะมี เป็น หนังหมูติดมันนะครับวันนี้เราจะใช้เป็นแบบหนังหมูติดมันหั่นชิ้นก็ประมาณสัก เซนครึ่งหรือสองเซนคูณสองเซนนะครับเวลาไปเจียวก็ จะได้ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ ตัวมันหมูนี้เราจะเจียวทำเป็นกากหมูก่อนนะครับ ใครจะซื้อแบบที่เป็นมันอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีหนังติดก็จะอร่อยนะครับวันนี้ผมใช้หนึ่งกิโลนะครับ หอมแดงเดี๋ยวเราจะมาเจียวนะครับเราก็จะมาซอยตัวนี้ใช้สี่ร้อยกรัม กระเทียมไทยนะครับสองร้อยกรัมใบมะกรูดห้าใบพริกแห้งสิบกรัมพริกป่นนะครับสำหรับปรุงรสห้าสิบกรัมผงปรุงรสหมู หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งน้ำตาลทรายขาวนะครับสี่ช้อนโต๊ะผงชูรส หนึ่งช้อนโต๊ะเกลือครึ่งช้อนชาครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ซอยหอมแดงแล้วก็นำไปผึ่งลมไว้ก่อนนะครับเพื่อเวลาที่เรานำไปเจียวก็จะได้สุกง่ายแล้วก็กรอบนานด้วยนะครับ อันดับแรกเราก็จะมาเจียวกากหมูของเราก่อนเลยนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับเติมน้ำลงไปสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับเติมน้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือปลายช้อนนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะเจียวเอาน้ำมันออกมาให้เยอะมากที่สุดนะครับ เราใส่น้ำลงไปเพื่อเวลาที่เราเจียวหนังหมูของเราก็จะไม่แตกกระเด็นนะครับน้ำมันก็จะไม่กระเด็น วิธีทำแคบหมูนี่ก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะเราจะไม่ตากแดดนะครับพอน้ำเริ่มงวดไปน้ำมันก็จะออกมาจากหมูนะครับ ก็จะไม่แตกกระเด็นใส่เรา แต่ว่าคนให้ทั่วถึงนะครับ ถ้าทำทานเองจำนวนน้อยก็แนะนำให้ไปซื้อ แคบหมูมาทำได้นะครับแต่ถ้าเราจะทำขายเราจะต้องเจียวเองเพราะว่าเขาขายกิโลละห้าร้อยบาทเลยนะครับ สำหรับ กากหมูที่มีติดหนังอย่างนี้นะครับ พอน้ำงวดลงไปแล้วน้ำมันก็จะเริ่มออกมาแล้วนะครับเราก็จะใช้ไฟ กลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ คนสลับพักนะครับ ให้น้ำมันของเราออกมาเยอะมากที่สุด พอเราเจียวกากหมูของเรามาเรื่อยๆก็จะเริ่มแข็งแล้วนะครับความรู้สึกของเราเวลาเรา ที่เราเจียวเขาก็จะชนกันนะครับแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าแข็ง น้ำมันก็ออกมาเยอะดีแล้ว แข็งก็จะเป็นลักษณะลอยๆอย่างนี้นะครับ ดูให้จบนะครับคลิปนี้ถ้าดูจบเราจะได้สองวิธีเลยนะครับได้ทั้งการทำน้ำพริกกากหมูแล้วก็ทำแคบหมูได้ด้วยนะครับ อ่าพอลอยอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็แข็งแล้วเราก็ปิดไฟเลยครับปิดแก๊ส ปิดแก๊สแล้วเราก็จะทิ้งหมูไว้อย่างนี้นะครับ แช่หมูให้จมลงไปในน้ำมันก่อน ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะปล่อยไว้อย่างนี้เลยตอนนี้เราก็พักมาได้ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเราก็จะตัก ตักออกก่อนนะครับ หาภาชนะมาตักออก เพราะว่าตอนที่เราทำเป็นกากหมูนี่ก็เขาจะพองเยอะนะครับ เราจะแบ่งทอดทีละครึ่ง แนะนำให้เปลี่ยนกระทะหรือล้างกระทะก่อนนะครับ เพราะว่า จะมีมันหมูที่ติดอยู่ตามกระทะนี้ก็เวลาเราเจียวจะไหม้ก่อนนะครับต่อมาเราก็จะเจียวกันเลยนะครับตั้งไฟด้วยไฟกลางนะครับ ใส่น้ำมันหมูที่เราเจียวออกมาได้แล้วก็ กากหมูที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ใส่ลงมาก่อนครึ่งหนึ่งการที่เราแช่น้ำมันไว้ก็จะเป็นเคล็ดลับเลยนะครับที่เราจะ เจียวกากหมูให้หนังฟูโดยที่เราไม่ต้องนำไปตากแดดเลยนะครับ เราก็จะใช้ไฟกลางแล้วก็ เจียวไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้หนังก็เริ่มฟูแล้วนะครับ ใจเย็นๆนะครับใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน เราจะให้กรอบทนกรอบนานเราก็จะเจียวจนกว่าเขาจะรู้สึกว่าแข็งแล้วก็มีสีเหลืองทองๆนะครับ สังเกตดูที่หนัง ถ้าหนังเป็นพองๆขึ้นมาแล้วก็เป็นอันใช้ได้ผมได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับตักขึ้นเลย ถ้าใครจะทำเป็นแคบหมูเราก็ต้องหั่นชิ้นใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับ แต่นี้เราจะทำน้ำพริกเราก็จะใช้ชิ้นประมาณขนาดเท่านี้พอ เราก็จะพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะครับอืม ฟูกรอบสวยเลยครับขั้นตอนต่อไปก็เตรียมหอมแดงที่เราซอยผึ่งลมไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย เราใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ ค่อยๆเจียวนะครับหอมแดงนี้จะเจียวไปเรื่อยๆ เจียวหอมแดงมาจนสีสวยแบบนี้แล้วก็เอาขึ้นเลยครับ เราไม่จำเป็นต้องรอให้เข้มเกินไปนะครับ เพราะเดี๋ยวขึ้นมาก็จะสุกอีก พักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนครับทีนี้ก็ไปเจียวกระเทียมต่อ กระเทียมไทยนะครับที่เตรียมไว้แล้วถ้าทำขายนี้เราสามารถผสมกับกระเทียมจีนได้นะครับเพราะว่ากระเทียมไทยนี้จะค่อนข้างแพง ถ้าทำขายเราก็จะใช้กระเทียมไทยครึ่งหนึ่งแล้วก็กระเทียมจีนครึ่งหนึ่ง ขั้นตอนการเจียวกระเทียมก็ต้อง คนบ่อยๆนะครับ เพราะว่ากระเทียมจะมีน้ำหนักเยอะกว่าหอม เวลานั้นก็จะไปนอนอยู่ที่ก้นกระทะนะครับอาจจะไหม้ได้ เราก็จะต้องคนไปเรื่อยๆ พอเจียวกระเทียมมาเริ่มเหลืองแล้วก็ ปิดไฟก่อนครับเอาขึ้นก่อน อ้าว เดี๋ยวขึ้นมาก็จะสุกอีกนะครับ อ้าวพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนเราก็จะเจียว ตะไคร้แล้วก็พริกที่เราเตรียมไว้นะครับอันนี้ขั้นตอนนี้เจียวไม่นานนะครับ ใส่ลงไป อ่าพอส่งกลิ่นสักหน่อยก็ใช้ได้ครับ ขึ้นเลย ถ้าเราเจียวนานเกินไปก็เดี๋ยวพริกจะดำได้นะครับเราแค่ พอดีพอดี เรียบร้อย เราจะเหลือน้ำมันติดก้นกระทะไว้หน่อยนึงนะครับจากนั้นใส่พริก ที่เราเตรียมไว้นะครับห้าสิบกรัมลงไป ผัดก่อนครับ ผัดพริกป่นกับน้ำมันให้เข้ากันก่อนนะครับให้หอมก่อน พอส่งกลิ่นหอมแล้วก็ปิดไฟเลยครับ พอเราผัดพริกป่นเสร็จแล้วนะครับ ใส่ของที่เราเจียวไว้ก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยครับ เริ่มด้วยแคบหมูนะครับที่เราทำไว้ เดี๋ยวชิมดูก่อนครับ อืม กรอบดีมากเลยครับ ตามด้วยหอมเจียว กระเทียมเจียวนะครับ น้ำตาลทรายขาวสี่ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลยครับ ผงปรุงรสหมู หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ เกลือป่นนะครับครึ่งช้อนชา ผงชูรสครับหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกที่เรา ผัดไว้นะครับเราก็เอาขึ้นมาข้างบนแล้วก็ ผสมให้เข้ากันเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันให้หมดนะครับ อืมหอมมากๆเลยครับ อ้าวทีนี้เราก็ ใส่ พริกทอดแล้วก็ใบมะกรูดนะครับที่เราเตรียมไว้ สูตรนี้จะเป็นแบบเผ็ดนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ทานเผ็ดหรือเราจะขายแบบรสชาติกลางๆก็ให้ลดพริกป่นลงนะครับ เสร็จแล้วครับน้ำพริกกากหมูของเรา แหมหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะครับ สูตรนี้ถ้าเรามัดใส่ถุงหรือใส่กระปุกเก็บไว้ก็ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับ โดยที่ไม่เหม็นหืนเลย แคบหมูของเราก็จะ มีหนังด้วยนะครับ น่าทานมากๆ อืม รสชาติอร่อยกลมกล่อมมากเลยครับ เพื่อนๆก็ลองมาทำตามกันดูนะครับ รับรองว่าอร่อยถูกใจลูกค้าชอบแน่นอน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับ ลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ